ใครดีครับใครดีวันนี้บวงสรวงเป็นยังไงบ้าง
ต้องให้เจ้าภาพบวงสรวงดีกว่าครับ
ภาพ ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็วันนี้เป็นวันแรกละกันที่เป็นทางการนะฮะที่จะแถลงว่าเรามีซีรีส์เรื่อง The Shadows นะ Shadows นะเงาล่าตายนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานที่ Viu พยายามจะ คัดสรรงานดีๆนะครับซึ่งรอบนี้ไม่ได้มาจากงานที่ เป็นงานเสนอเข้ามาแต่เป็นการประกวดนะครับจากโครงการ ViuPitchingForum เมื่อปีก่อนนู้นนะครับแล้วก็คุณอาร์คผู้กำกับนี้นะครับเป็นผู้ชนะนะครับจากการคัดโปรเจกต์กว่า700 เรื่อง นะครับก็สู้ทนมาจนถึง <laughs> วันนี้นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างครับผม
ค่ะผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างทำไมถึงลงตัวเป็น
ก็อย่างที่พี่อดัมบอกนะครับว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะมันมาจากการ pitching 1หน้ากระดาษ A4 จนกลายเป็น 14 ตอน เต็มๆนะ45 นาทีนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราว ลึกลับสืบสวนสอบสวนมิตรภาพอยากให้ไปดูกันเองอ่ะคือมันแบบมันค่อนข้างแปลกกว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในจอวันเนี้ย
ทำไมถึงลงตัวเป็นนักแสดงทั้งน้องสิงโตน้องฟุ๊กพี่พีเหล่านี้
คือทุกคนก็ลงตัว คือทุกคนลงตัวหมดเลยคือทุกคนตรงบทคือ เขาเรียกยังไงอ่ะ
เอาภาพมาวางรวมกันแล้วก็ ใช่
เอา feel นี้อันนี้คือ inner จริงๆ
อันนี้ inner
ใช่แบบตอนที่แบบโอ้
ตอนยิ่งตอนที่เราเวิร์กช็อปเนาะเราจะเห็นเลยว่าแบบเราเลือกนักแสดงที่ตรงมากๆ
ภาพเคมีทุกอย่างเลย
แล้วก็คุณภาพมาก
ถามนักแสดงค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบมาเราเรื่องนี้น้องสิงโตก่อน
ก็ท้าทายมากครับเพราะว่าตั้งแต่แรกที่เริ่มอ่านตัวบทที่มันเป็น synopsis มาเนี่ยก็ รู้สึกว่ามันตัวบทมันมีอะไรที่น่าสนใจมากแล้วพอมันได้มาเวิร์กช็อปได้มาอ่านบททั้งบทจริงๆก็รู้สึกว่า โอเคท้าทายเราอีกเรื่องแล้ว <laughs> ท้าทายมากด้วย <laughs> ทุกอย่างดูท้าทายไปหมดเลยครับ
จริงๆก็เหมือนที่พี่สิงห์บอกเพราะว่าบทเรื่องนี้มันค่อนข้างยากแล้วก็ท้าทายความสามารถทางใช้ทักษะในการแสดงมากอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
อ่านครั้งแรกเข้าใจไหมฮะ
อ่านครั้งแรกก็ อ่านแล้วก็ต้องปิดบทไปครึ่งก่อนครับเพราะว่ามันหนัก
หนักจริงครับ
หนักจริงแต่ว่าก็มันสนุกแต่ว่ามันแบบบทมันเป็นอะไรอย่างที่ พี่พุ่มกับบอกว่ามันไม่มีอะไรในจอตรงนี้อะไรเงี้ยครับผม
ก็ ด้วยความที่ตัวผมจะได้เล่นอะไรแบบทรหดอยู่แล้วระดับหนึ่ง <laughs> ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แล้วพอหมายถึงว่าในเรื่องอื่นนะฮะแต่ว่าพอมาเล่นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า มันมีเหตุและผลในตัวของมันเองแล้วก็เรื่องของความที่ต้องเล่นกับจินตนาการใน มันจะมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เราต้องเข้าไปสู่โลกนั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเพราะว่า ในไทยอาจจะมีคนคิดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำจริงๆซึ่งผมรู้สึกว่าคุณภาพแบบของต่างประเทศเทียบเท่าได้เลยครับ ใช่
พี่พีชนะคะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ก็ท้าทายครับเพราะว่าไม่เคยได้รับบทแบบนี้เลยนะนี่เป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทที่เป็นค่อนข้างเป็นบทที่ซีเรียสนิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นและจะทำให้ดีที่สุด
อย่างปูนนะคะน้องน้อยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆนี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกๆในชีวิตปูนเลยครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆมากความสามารถหลายๆคนนะครับปูนก็รู้สึก คือก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าจะทำมาให้ดีที่สุดครับผม
อันนี้จะเริ่มถ่ายยังไงกันได้ ปิดกล้องหรือว่าเริ่มถ่าย
เปิดกล้องวันเสาร์นี้ครับ วันเสาร์นี้ครับเริ่มแล้วครับ
ก็จะถ่ายตอนเร็วนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไทม์ไลน์น่าจะเป็นช่วง
ปีหน้าครับช่วงประมาณช่วงต้นปีหน้าครับ
ความพร้อมตอนนี้ก็คือต้องเต็มร้อยแล้วใช่ไหมคะใกล้แล้ววันเสาร์นี้คนต้องเทคิวให้
ต้องเต็มร้อยตั้งแต่ต้นนะครับใครไม่เต็มร้อยนะฮะเดี๋ยวจะทุบกันตรงนี้เลยนะครับต้องเต็มร้อยกันทุกคนอยู่แล้วครับ
เพราะเป็นซีรีส์ที่ผมเรียกได้ว่าเวิร์กช็อปหนักมาก ใช่เวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปกันเดือดมาก
หอนก็เป็นการใหญ่นะฮะ
มันเหนื่อยมากครับเหมือนเราถ่ายอยู่ตลอดเวลาตอนเวิร์กช็อป
รู้สึกยังไง
ค่ะ
เรื่องโบสถ์เรื่องอะไรอย่างนี้
คือจริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆตั้งแต่เห็นพล็อตครั้งแรกค่ะเพราะว่า เราไม่เคยแสดงพล็อตแบบแนวนี้มาก่อนเลยแล้วก็ยิ่งพอได้เวิร์กช็อปกับโค้ชส้มแล้วก็คือแบบ โอ้ <laughs> แบบว่าถือค่อนข้างว่าเป็นแบบงานที่ หนักแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ challenge ตัวเองอะค่ะ
ด้วยความที่แบบว่าเรื่องนี้เนาะเป็นเรื่องที่แบบว่าชนะการประกวดมา700 กว่าเรื่องเราแบบกดดันไหมคะ
กดดันครับ กดดันมากครับ <laughs> แต่ว่าคือจริงๆต้องบอกว่าเราเกลาบทมา ก็ร่วมปีนะครับกว่าจะออกมาเป็นขนาดนี้ครับดังนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันต้องเริ่มต้นจากบทที่ดีครับ
แล้วอย่างด้วย casting นักแสดงนะทุกคนเหมือนแบบต้องลดอายุมาเป็นเด็กม.5 กันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะกับการทำงาน
ดูเราว่าหน้าก็ยังได้
ไม่เหมือนเด็กม.5
เราก็สดใสอยู่นะเป็นเด็กม.5
โอ้พูดหัวเราะทำไมอ่ะ
ครับ
ไม่
เราเคยผ่านในช่วงนั้นเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วเรารู้สึกว่าการถ่ายทอด ช่วงวัยรุ่นอ่ะมันเป็นอะไรที่คนดูเข้าใจได้เพราะว่าเขาทุกคนเคยผ่านวัยรุ่นมาอยู่แล้วครับ
ให้ฝากเลยค่ะ
พุ่มกับต่างเชิญฮะเอา inner ต่างเลย
คุณต่างฝาก
ค่ะก็ฝากเลยนะคะกับซีรีส์เรื่อง Shadow เงาล่าตายค่ะก็เป็น Viu Exclusive นะคะก็
Viu Original
Viu Original ไปแล้วแต่ Exclusive on Viu ค่ะใช่ไหม
อยู่ที่เดียว
<laughs>
ค่ะ
อ่ะเอาใหม่
เมื่อกี้
5 4 3 2 ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับ Viu เอ้ย ฝากด้วยนะคะกับ SHADOW เงาล่าตายค่ะ บน Viu Original นะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ